ครับสวัสดีครับ ผมนายสมชายจันทราครับ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโตนปลิว เนื่องจากไปดูโครงการ 90110 เมื่อปีพ.ศ. 60 มา แล้วก็พัฒนาชุมชนให้ผึ้งชันโรงมา 10 กว่ารัง ตอนนี้ขยายเป็น 30 กว่ารัง มีสมาชิกกลุ่มประมาณ 18 ครัวเรือนครับผม สภาพแวดล้อมเป็นเชิงเขาระบบนิเวศดีมีป่ามีน้ำตกเหมาะสมกับสวนผลไม้ มีเงาะทุเรียนลองกองมังคุด มีผลทำให้ผึ้งเติบโตดีขยายพันธุ์ได้ดี เพราะว่าอาหารเขามีเยอะครับผม ประโยชน์ของชันโรงที่ได้คือช่วยผสมเกสรครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทางอ้อมก็คือน้ำผึ้งราคาจะสูงสำหรับคนรักสุขภาพเขาชอบมากครับผม โควิดไม่มีผลกระทบครับ เพราะว่าผึ้งก็หากินตามธรรมชาติอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องน้ำผึ้งก็ขายได้ตามปกติครับผมสำหรับคนที่สนใจอยากจะมาศึกษาที่สวนสมชายเบอร์โทร 0945395430 Facebook สวนสมชายเกษตรอินทรีย์ขอบคุณครับ